ส่วนผสมไก่ม้วนไส้หน่อไม้ฝรั่งกับชีสนะคะ จะเป็นซอสเบตูเต้ค่ะ สะโพกไก่เลาะกระดูก น้ำมันมะกอก ออริกาโน เนย ชีสเราจะใช้เป็น เชดดาร์ชีสกับมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มันฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งสับหยาบ นมสดหรือครีม น้ำเลมอน พารากอนสับหยาบ พริกไทยและเกลือ และผักตกแต่งจานค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะนำมันฝรั่งไปต้มค่ะ ต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ นี่นะคะคือสะโพกที่เราเลาะกระดูกแล้วนะคะ จะมีชิ้นหนาๆค่ะ แล้วก็ เฉือนแผ่ค่ะ เพื่อให้เนื้อเวลาม้วนนะคะ จะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ถ้ามี ชิ้นส่วนเกินตัดแต่งได้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ เนื้อสะโพกค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่เนยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำหน่อไม้ฝรั่งลงไปผัดค่ะ เมื่อเราผัดจนหน่อไม้ฝรั่งสุกนะคะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ ต่อไปนะคะ เราจะนำ หน่อไม้ฝรั่งที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ มาผสมกับ ชีสค่ะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำไก่ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราคลึงหนังไก่ให้ตึงก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ วางบนแผ่นฟิล์มนะคะ วาง ตามยาวนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่หน่อไม้ฝรั่งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการม้วนค่ะ นี่นะคะเราทำการม้วนเป็น ลูกอมแคนดี้นะคะ จากนั้นนะคะ ม้วนอีกชั้นหนึ่งค่ะ เรียบร้อยนะคะเราจะ นำไก่ไปนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะนี่นะคะคือมัน ที่เราต้มสุกแล้วนะคะวิธีการเช็คนะคะจะใช้ส้อมจิ้มหรือ ไม้ลูกชิ้นจิ้มนะคะจิ้มไปแล้วนะคะมันจะ ไม่ดูดแล้วก็ขึ้นมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำมันบดค่ะถ้าเราไม่มีที่กดมันบดนะคะเราจะใช้เป็นส้อมตะกุยก็ได้ค่ะ เราจะใช้ ที่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตามันบดของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการทำมันบดค่ะอย่างแรกนะคะผสมมันบด กับนมหรือวิปปิ้งครีมก็ได้ค่ะ มันบดของเราในวันนี้นะคะจะไม่ละเอียดมากค่ะถ้าละเอียดมากนะคะจะต้องไป บดกับตะแกรงอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อผสมเริ่มเข้ากันดีนะคะ เปิดไฟค่ะ คน ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราคนจนมันฝรั่งเป็นก้อนดีแล้วนะคะจากนั้นใส่เนยค่ะ เพื่อให้ มันฝรั่งบดของเรามีความเงานะคะ จากนั้นคนต่อ จนเนียนค่ะ และปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พริกไทย แล้วก็ ผงนัทเมกนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ มันบดลักษณะแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำสวีทครีมนะคะ โดยใช้เบสจาก เบตูเต้ซอสนะคะ เปิดกระทะตั้งไฟอ่อนนะคะ หรือหม้อค่ะ จากนั้นใส่ครีมหรือนมสดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำเลมอนค่ะ จากนั้นนะคะ ชิมและปรุงรสด้วยเกลือ และพริกไทยเล็กน้อยค่ะ นี่จะเป็นซอสทานคู่กับ ไก่ม้วนนะคะ จากนั้นนะคะโรยด้วยทารากอนนะคะ ใช้เป็นทารากอนสดสับหยาบหรือเป็นทารากอนแห้งก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของไก่ที่เรานำไปนึ่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ แกะแผ่นฟิล์มออกค่ะ แล้วนำไปจีบลงกระทะให้หนังกรอบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็เนยนะคะ เพื่อที่ว่าเมื่อเวลาเราย่างไก่นะคะ จะได้ไม่กระเด็น แล้วก็เมื่อน้ำมันกับเนยอยู่ด้วยกันนะคะจะมีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นนะคะนำไก่ด้านที่เป็นหนังค่ะลงไปย่าง ย่างให้หนังมีความกรอบนะคะ จากนั้นค่ะนำเสร็จแล้วนะคะนำไปจัดจานได้เลยค่ะ